กินก่อน
เอ๊ะ ท่านพี่
เหยียบเลย
เราจะรักษาให้นะท่านพี่
ไม่ว่าฉันเป็นอะไรเหรอ
ใช่ เราจะรักษาให้ท่าน
ท่านจะรักษาให้ฉันใช่ไหม
ใช่ท่านกำลังปวดหัวอยู่ใช่หรือไม่
อ๋อใช่รู้ได้ไงว่าเราปวดหัวอยู่
ถ้าอย่างนั้นเราจะให้เวลาท่าน3 วินาทีนับ1 2 3ถ้าท่านบอกว่าไม่หายท่านก็จะไม่หายไปตลอดชีวิตแต่ถ้าบอกว่าหายท่านก็จะต้องหายณบัดนาว1 2 3
หาย หายใครจะบอกไม่หายเหรอ
เย
หายใจจ้ะเราหายแล้วใช่ไหม
้ ใช่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นท่านต้องทำตามเราบ้างนะแม่นาง น้องหญิง
เย้ ท่านพี่
น้องหญิง เดี๋ยวดูซิน้องหญิงเดี๋ยวใช้ฝาเนี่ยตรวจดู มีแขนมีขามีหัวเอ๊ะแต่ข้างในเหมือนไม่ค่อยจะมีสมอง
เฮ้
เริ่มไปใหญ่แล้วนะเราเนี่ยไปเป็นเรื่อยแล้วตั้งแต่เป็นดำดงเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ บ้าบอคอแตกห่าน่ส้วมเลยเนี่ย
ท่านพี
ว่าตามนั้นนะโม
นะไม่
นะโม
นะไม่
อมอยก็มอย
อะหมอก็หมอ
ตัสสะ
ตัดไส้
ยา สองสลึงยังโปง เก็บเอาไว้อย่าไปยุ่งกับมัน ขอให้มันจงหาย
ขอให้มึงจงห้อย
โอ้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ช่วยอวยพร